ฆาตกรซ้ำซะด้วย <laughs> มันกดขอบคุณรัวๆเลยวะ <laughs> กูว่ามันทะเลาะกันไรสองคนเนี้ย ถ้าจะแพ้ก็แพ้แพ้ไปเลย เออจะเลอะละมึงเอ้ย อ้าวไม่มีใครปั่นกับกูเลยเหรอโอเค โอเค โอเค ผมปั่นเองก็ได้ดิวรับจบ กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile NetEase กันอีกแล้วนะครับและวันนี้ผมจะมารีวิว Set Perk นินจาแบบที่สองนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ผมเตรียมไว้แล้ว คลิปที่แล้วนะครับเรารีวิวแบบที่หนึ่งไปละคลิปนี้ก็เป็นแบบที่สองนั่นเองนะคุณผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปติดตามกันได้นะคุณผู้ชม คือ Set Perk นินจาเซตที่สองเนี่ยมันจะออกแบบสายเนียนจัดฉาเลยนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม มาครับผมเฮ้ยภาพไปมาวะ <laughs> มาได้เสียงอีกแล้วจะเลอะละเฮ้ย <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วคือตี้นี้ไม่มีคนไทยเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ผมคนไทยคนเดียวเลยที่เหลือต่างชาติหมดเลยมั้งเนี่ย ชื่อแบบเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นหมดเลย <laughs> มาครบทุกชาติเลย <laughs> จริงๆอาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะบางคนแต่เขาแบบอาจจะตั้งชื่อเกาหลีหรือว่าชื่อญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะเพราะผมเคยเจออยู่นะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ อ่ะก็มารีวิว Set Perk สายนินจานะครับเฮ้ยโอ้โหมาถึงโดนเลยเหรอวะจะเลอะละมึงเอ้ยกูจะได้อัดใหม่ตาหน้าไหมเนี่ย อะไรวะหน้า มาถึงโดนดึงหลังเลยเหรอวะมาขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาเครื่องผมระเบิดอีก เอา <laughs> ชิบหายแล้วจะได้อัดใหม่ไหมเนี่ย <laughs> ขอดูก่อนนะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ มาวะใครไปช่วยมันทีดิ ผมเห็นฆาตกรแล้วมาแถวนี้โอ้ยแหลกแหลกแหลก ตาแรกมันจะแหลกอย่างนี้แหละคุณผู้ชม ขอบคุณนะกู <laughs> มันกดขอบคุณประชดกันยับเลยผมเอาด้วยผมเอาด้วย มึงก็แหละคนรู้สึกผิดโดนคนแรกเลย คงกระตุกแบบผมหรือเปล่าเฮ้ยมีคนไปช่วยละ ชิบหายละ ฆาตกรซ้ำซะด้วย <laughs> มันกดขอบคุณรัวๆเลยวะ <laughs> กูว่ามันทะเลาะกันไรสองคนเนี้ย เราไม่ร่วมวงดีกว่านะครับเราไม่เกี่ยวเราปั่นไฟก่อนแล้วกันนะ ผมว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้อแล้วนะ เราเป็นผู้ชมที่ดีดีกว่านะครับเรารีบปั่นไฟกันดีกว่า ตอนนี้เหมือนเราจะน่าจะไม่รอดกันนะ Set Perk สายนินจาน่าจะหายไปแบบนินจาเลยนะครับหายแบบไม่ใช่หายตัวนะหายไปเลย <laughs> ผมผมรู้แต่แบบเพื่อนแม่งล้มแต่ต้นเกมแล้วแบบโดนดึงหลังนะกูว่าเรียบร้อยแล้วไม่ต้องได้จู๊กแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ซ้ำว่ะรอดว่ะ ไปโดนคนน่าจะเกาหลีแทนป่ะ เดี๋ยวผมปั่นไฟก่อนนะครับ เครื่องแรกยังไม่เสร็จเลยกว่าระเบิดอีกปะวะ ไม่ใช่ ระแวงไปหมด เอา โอ้ย Set perk ผมมันสายแบบเนียนนะคุณผู้ชม นินจาสายเนียนไง ถ้าฆาตกรมา perk แมวก็ดิ้งเอ้ย perk แมวก็เด้งนะครับ ดิ้งอะไร <laughs> เด้งปุ๊บผมก็ เอ่อรีบย่องหนีไปที่อื่นเลยนะครับ เอาไปก่อนหนึ่งเครื่อง โอ้โห ล้มกันรัวๆ แม่กดขอบคุณก่อนเลยนะ ผมกดขอบคุณมาก น่าจะชิบหายแล้ว โอ้ มีคนปั่นตรงนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีตรงนี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว มันไปไหนละ อ๋อ มันหายไปแล้วเหรอวะผมไม่เห็น มีใครไปช่วยไหมเนี่ย อยากจะซ้ำเครื่องปั่นไฟนะ แต่ว่าเอาคนก่อนนะ ไอ้นั่นซ้ำไอ้นี่อยู่ ชิบหายแล้ว อื้อหือ อยู่ข้างในซะด้วย จะเลอะละมึง มาทำห่าอะไรตรงนี้เนี่ย ไอ้นั่นเสาสองฮะ แม่งเอ้ย นำอยู่ข้างใน อ้าวเฮ้ยมีฮิวกันเหรอไอ้ยี่มันจะมาวิ่งอะไรเนี่ย รีบฮิวก่อนเร็ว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 จะวิ่งไปไหนกันเนี่ยเร็วเร็วโอ้โหขอแมปเลยเหรอวะ เฮ้ยฮิวกันก่อนมึงไม่ฮิวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วรีบรีบฮิวกันก่อน ด่วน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 เพื่อนจะตายหาแล้วเนี่ย ตอนนี้ปั่นได้สองเครื่องก็โอเคแล้วผมจะพยายามเล่นสายเนียนให้คุณผู้ชมเห็นแล้วกันว่า set perk นี้มันก็ได้ผลนะ <laughs> จะพยายามอยู่ในเกมให้นานที่สุดแล้วกันนะดูจากทรงน่าจะมีคนใกล้ลอยแล้ว เออ ตายตายตายไม่ไหวไม่ไหวปั่นเครื่องนี้ได้ไหม ปั่นปั่นไปก่อนตอนนี้ เกมไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้เกมเป็นของฆาตกรนะครับ ฆาตกรคุมไม่ใช่เราคุมตอนนี้เรามีคนเยอะกว่าแต่เราไม่ได้คุมเกมนะครับเพราะว่า <laughs> มีคนโดนเล่นไปก่อนนะ อาจจะกระตุกแหละเหมือนผมสมัยก่อนเข้าใจได้ไม่สมัยก่อนสมัยนี้ด้วย มันจะมีตาที่แบบกระตุกหนักๆอย่างเช่นตาแรกแล้วเจอด่านนะพินิหารด่านอะไรวะที่มีหิมะผมจำชื่อไม่ได้ละอะไรอมอนอมอนสักอย่างแล้วก็เจอแบบตัวละครที่มันใช้เอฟเฟกต์เยอะๆอย่างแบบไอหัวตะปูที่เป็นโซ่หรือว่าชักกี้อะไรอย่างเงี้ยผมชอบแล้วกระตุกนะ เดอะไบท์นี่ไม่กระตุกเยอะเท่าไหร่แต่ว่ากระตุกอยู่นะคุณผู้ชมจะได้เห็นแบบต้นเกมผมแบบแหลกๆเออ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้อัดใหม่หรือเปล่านะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจฝากกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ <laughs> กว่าจะได้คลิปนึงนี่ผมเจอแบบอภินิหารมาหลายตามากคลิปที่แล้วก็แบบเหนื่อยมากนะคุณผู้ชม คือแบบมันต้องพอได้ใช้ perk อะผมถึงจะแบบเอาไว้นะคลิปถ้าแบบมันไม่ค่อยได้ใช้ perk ก็ไม่เอาอะ Perk ล่างสุดก็คือ perk ที่แบบเจ็บแล้วเราจะไม่มีเสียงนะครับคุณผู้ชมมันก็มีอยู่แหละแต่ว่าได้ยินน้อยนะคุณผู้ชม ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงดังลดลงอ่ะแล้วก็ perk เมกกระโดดข้ามหน้าต่างไม่มีเสียงกระโดดข้ามไม้ไม่มีเสียงหรือว่ากระโดดเข้าตู้เร็วๆก็ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงแจ้งเตือนอะไรเลยนะครับกูปั่นคนเดียวเหรอเนี่ยอีกสองคนมันทำหาอะไรอยู่วะ เฮ้ยมึงทำอะไรอะแอบเหรอหรือยังไงเนี่ย โอ้โหเพิ่งจะไปปั่นไฟจะเลอะละมึงเอ้ย เหลือเครื่องนึงเฮ้ยเฮ้ยแหลกอะไรวะใครเปิดโป้เนี่ย <laughs> เนี่ยผมแหลกอยู่แล้วตอนนี้เนี่ย เฮ้ย ปั่นดิปั่นดิเฮ้ยอีกคนนึงยังไม่ปั่นวะเออปั่นคนละเครื่องเดียวกันแน่เลยวะ กูต้องปั่นอีกเครื่องนึงสินะ โอเคเดี๋ยวผมปั่นแยกนะครับ ไปหาเครื่องปั่นก่อน นี่โอ้มีเครื่องข้างในเอ้ามันปั่นกันข้างในนี่หว่าปะโถ ให้ผมฮิวชัวร์ป้าบใช่ไหม มันแยกเครื่องปั่นกันแล้วหรือไงเนี่ยจะฮิวเหรอโอเคโอเคเออปั่นไฟไปคนนึงปั่นไฟไปคนนึง ไปไปไม่ต้องแยกเครื่องปั่นแล้วนี่หว่าเครื่องนี้เลย มาวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอฮิวก่อน แต่มันเล่นสายเนียนแม่งไม่ได้เนียนเลยเนี่ย <laughs> Set perk นี่มาแล้วแต่คนใช้นะปกติผมเล่นเกมนี้ไม่เคยเล่นสายเนียนเลยนะเล่นไม่เป็นด้วยแหละแล้วก็ไม่ชอบด้วยเดี๋ยวเกมมันจบช้าดึงเกมเสียเวลาคุณผู้ชม ถ้าจะแพ้ก็แพ้แพ้ไปเลย เออจะเลยละมึงเอ้ย โอ้โหมันจะสะดุ้งอะไรกันวะทำอย่างไม่เคยเห็นฆาตกรกัน อ้าวไม่มีใครปั่นกับกูเลยเหรอโอเค โอเค โอเค ผมปั่นเองก็ได้ดิวรับจบ แม่ จบทุกเครื่องทุกเครื่องจบที่กูหมดเลย จะเลยละ มาแหละฆาตกรอ่ะ <laughs> มึงมาเดี๋ยววะ ปั่นสู้หน้าฆาตกรกูขอแต้มเอาไปหนึ่งพันได้ไหมมีนอนวะเฮ้ยไม่มาไปโถเนี่ยใจกล้าๆหน่อยเดี๋ยววะอย่าบอกนะมันอ้อมไปข้างหลังอะเรียบร้อย ฉันไปช่วยเองมีคนไปช่วยยัง น่าจะยังไม่มีมีใครตามมาไหมไม่มีนะครับมีมีมีเพื่อนตามมาแล้วก็ฆาตกรตามมาด้วย โอ้ โหวิ่งเลยไปไกลเลยเนี่ยเฮ้ยโอ้โหผมเปิดแล้วเหรอวะประตูอยู่นี่เหรอทำไมเสียงประตูอยู่แถวนี้วะ อ๋อประตูอยู่นู่น ทรงนี้กูว่าเก้าเก้าแน่เลยวะเอ้ยไม่ใช่เก้าเก้ามันเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ผมไปจู๊กไหมเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยืนนิ่งวะ มันงงอะไรวะ มันงงอะไรน่ะ ระหว่างนี้ฮิวก่อนแล้วกัน อ้าว เอานั่นฮิวไม่ได้ไม่ต้องงั้นฮิวกันเองแล้วกันนะ มันเป็นไร มันไม่ได้แล้วเหรอฆาตกร อ้าว ฮิวเสร็จเราก็เปิดประตูแล้วกัน ชัวร์ๆ perk แมวผมแม่งเด้งรัวๆเลย อ้าวไปไหนละ มันกลัว No One กลัวมี No One แน่เลย ไม่มีว่ะ ไปดิเฮ้ยไป ใครล้มหน้าประตูไหมจ้า ไม่มีนะ <laughs> เดี๋ยวกูโดนดึงหลังไม่เอาแล้ว <laughs> ว่าจะเล่นเซตสายเนียนสักหน่อยไม่เอาละไปละกูไปละกูไปละ แม่งเอ้ยดีนะตานี้ยังรอดอยู่อะ ใครจะแบกวะกูปั่นไฟไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้เนี่ย กูรับจบปั่นไฟอย่างเดียวเลยไปซ่าหน้าประตูไปล้มกูไม่เกี่ยวนะ เจริญเจริญละมึง กูจูไปยี่สิบเจ็ดวิแต่ปั่นไฟไปสามร้อยตึงสุดก็ใครรู้นะ <laughs> อีหายกูปั่นรถ <laughs> รับจบปั่นไฟชิบหาย ทีมนี้มือหงิกมือง่อยยังไงวะไม่ค่อยปั่นกันเลย มีบางคนปั่นนะบางคนแม่งก็ไม่ค่อยปั่นเลย <laughs> ประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมสำหรับ set perk นี้นะก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้สำหรับใครที่เป็นสายเนียนเนี่ยก็ลองเอา set perk สายนินจาแบบที่สองของผมไปใช้ได้นะคุณผู้ชม อ่ะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแบบที่สามนะสำหรับ set perk สายนินจานะ